โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้ฮะเราก็จะมา สอนทำเครื่องcobblestone generator นะฮะ เป็นอัตโนมัตินะฮะ แบบยังไงอะ อันนี้ผมก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ผมก็จะเปิดเป็นแสดงท่าทางเป็นแสดงท่ามือแสดงท่านิ้วนะฮะ ก็จุดขาวๆเนี่ยจะเป็นนิ้วของผมนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไม่เชื่อกันนะฮะ ถ้าเกิดผมปิดเดี๋ยวก็จะบอกว่า เอ้ย มึงโกหกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ
เธอแค่ทำให้เราฝันร้ายอ่ะ
กูเตรียมมาแล้วนี่หว่า โอเค ไม่เป็นไรกูเอามาทิ้งก็ได้ มีถังขยะอยู่นะฮะ อุปกรณ์มีแค่นี้ครับผม
ปวดฉี่ทำยังไงล่ะ นี่แล้วกัน
บล็อกอะไรก็ได้หนึ่งบล็อก หีบ แล้วก็ hopper ฮะ เอาผมว่าอันนี้มันง่าย แล้วก็สะดวกง่ายที่สุดแล้วนะ ใช้ hopper อันเดียวก็พอแล้วนะ นี่ฮะ วางตามผมเลยนะฮะ ก็เนี่ยอันนี้ก็จะไม่ต้องวางนะ แล้วก็วางกล่องตรงนี้ นี่
อาจจะเป็นพี่ราชินีก็ได้นะ
แล้วก็นั่งฮะ แล้วก็ชี้ เอาให้ hopper หันตูดไปทางกล่องนะฮะ
ฆ่าจริงเหรอ
ไม่ต้องวางข้างหลังนะ
แค่ฝันร้ายไปเองจิตตกไปเอง
เดี๋ยว
เอาวะ
นี่นะฮะ ทำสูงขึ้นมาให้เท่าๆกันนะฮะ แล้วก็วาง ยังไงอะ เนี่ยวางตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็แปะตรงกลางไว้ตรงนี้นะฮะ หรือว่าจะปิดข้างบนไว้ก็ได้นะฮะ ให้เอาอะไรนะ น้ำวางไว้ตรงนี้ฮะ น้ำจะเป็นลึก3บล็อก ลาวาก็เป็นลึก2บล็อกนี้นะฮะ ลาวาก็จะไหลแล้วก็เป็น generator cobblestone generator นะฮะ โอเค ขออนุญาต ทิ้งของ สักนิดหนึ่งนะฮะ
มันก็แค่ความฝัน จริงเปล่า ไม่ใช่
ทิ้งอนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ เอ้ย ขออนุญาตทิ้งแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค โอเค เสร็จแล้ว เยปโป้ เสร็จแล้วนะฮะ
เฮ้ยขนลุกอ่ะ
โอเค ขอเปลี่ยนเป็นโหมด survival แป๊บหนึ่งนะฮะ ก็ 0.14.1 ก็มาแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะแจกนะฮะ
เหมือนเรา
เดี๋ยว
ใช่ไหมคะแล้วเราก็ ไม่มีพี่สาวแต่เราฝันว่าเรามีพี่สาว
แต่ไม่ใช่วัน เดียวกับคลิปนี้นะฮะ จะเป็นวันถัดจากคลิปนี้นะฮะ
นี่มันหลอก
มัน 0.14.1 เนี่ย
เสร็จแล้วตื่น เปิดประตูไปปรากฏว่า
ลืมไปคุยเรื่อง17อันนี้ผมไม่ได้กดนะ อันนี้ ถ้าเกิดผมกดนะฮะ มันก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ฮะ เนี่ย เป็นจุดขาวๆเนี่ย ตรงกลางเนี่ย เห็นไหม
เรายังไม่ตื่น
เนี่ย แล้วก็กดค้างทุบไปนะฮะ แล้วก็กลับหน้าจอนะฮะ
เราคิดได้สองอย่างนะว่า
นี่ แล้วก็กลับมา
เราตื่นจากฝันแล้ว
แค่นี้ฮะก็ปล่อยได้ตามสบายๆฮะสำหรับ 0.14.1 นะฮะ ผมมันก็จะออกวันนี้นะฮะ วันเดียวกับคลิปที่ผมอัดนี้นะฮะ ส่วน 0.14.1 ตัวเต็มนะ ผมก็จะ แจกครั้งต่อไป